ทุกท่านผมชาญนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันคุณเกี่ยวกับการหาเงินวันละพันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ได้ยากนะครับ ผมเองต้อง บอกนิดนึงผมเองผมทำแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับ ก็มีรายได้ส่วนหนึ่งจากการแลกเปลี่ยน และ เล่นทองคำด้วย ก็มีรายได้จากทองคำด้วย และที่สามก็คือเลี้ยงวัวด้วย ก็มีรายได้จากการเลี้ยงวัว ฉะนั้น พอผมมีรายได้ขึ้นมาจาก แลกเปลี่ยนและทองคำ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากต้องการมีรายได้ก็คือ ผมจะนำสองสิ่งเหล่านี้ มาขายให้กับคนครับ โดยเฉพาะแลกเปลี่ยนและทองคำผมก็นำสองสิ่งนี้ มาทำเป็นคอร์ส ขายกับคนมาสร้างการตลาดให้กับคนนะครับ เพื่อจะมีรายได้ขึ้นมาอีกช่องทาง ผมมีรายได้ขึ้นมา4ช่องทางนะครับ ยุคนี้ เราไม่สามารถที่หาเงินได้ช่องทางเดียวนะครับ ใช่ไหมครับ เราต้องมีหลายๆช่องทางในการหาเงิน ใครที่วางใจในช่องทางเดียว แน่นอนพอ อันหนึ่ง ไม่ได้ตังค์ อีกอันก็ได้ตังค์ อันนั้นไม่ได้อันนั้นก็ได้แต่ถ้าช่องทางเดียวจบ นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมาบอกคุณนะครับว่าถ้าหากว่าใครอยากมีรายได้ขึ้นมาอีกช่องทาง วันนี้ผมเปิดคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่าคอร์สหาเงินวันละพันนะครับซึ่งใช้เวลาในการที่สร้างประมาณปีหนึ่งนะครับ ผมใช้เวลาทั้งปีในการที่สร้างคอร์สนี้ ถ้าใครสนใจนะครับปกติผมคิดลูกศิษย์ผมเนี่ย 19,700 นะครับ ฟังให้ดีนะครับ 19,700 แต่ถ้าคุณสนใจเรียนคอร์สนี้ครับ ผมคิดคุณแค่ 4,970 บาทเอง นะครับ ถูกมากนะครับผมบอกให้คุณไปสร้างเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยสบายมาก และยังไม่พอผมแถมคอร์ส YouTube ฉบับ Exim พูดง่ายคือคอร์สหาเงินจาก YouTube ให้คุณมูลค่า 9,970 ในราคา 4,970 บาทนะครับ แต่ถ้าใครที่วันนี้คุณดูคลิปนี้แล้วคุณ โอนก่อน 24.00 นะครับหมายถึงคืนนี้หลังจากที่ปล่อยคลิปอ่ะ ผมคิดคุณในราคา 2,970 นะครับ ถือว่าถูกมากนะครับคุณจะได้ความรู้มหาศาลนะครับที่ผมใช้เวลาทั้งปีมาสอนคุณนะครับ ใครสนใจคุณทักมานะครับ ทักมาครับ พิมพ์คำว่า CF มาที่ Line ID ข้างล่างคลิปนี้นะครับโอเคแล้วเจอกันทำบอกให้ 2,970 เนี่ยถูกที่สุดนะครับ ความรู้คุณได้มหาศาลนะครับ ผมบอกให้เยอะมากผมสอนให้คุณผมแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างคุณมาใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้และมีประโยชน์ต่อ ชีวิตส่วนตัวการงานการเงินทุกอย่างหมดนะครับ โอเคแล้วพบกันนะครับขอบคุณมากครับ